ว่าไปแล้วเท่าที่รู้ก็มีพิมพ์เขียวรัฐบาลแล้ว สภาปฏิรูปก็อาจจะให้ผู้พูดไป แต่ว่าฝ่ายกลาโหมกระทรวงกลาโหมก็ทำงานอยู่ ในเรื่องการปฏิรูปคุณก็รู้อยู่ นะคนของผมหลายคนก็ถูกทาบทามให้เขียนบทความส่งไปให้สภากลาโหมแน่นอน มันก็มีการชิงเพราะการเขียนรัฐธรรมนูญเป็นการช่วงชิงอำนาจ มันต้องเข้าใจอันนี้เลย เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือสร้างความสมดุลทางอำนาจนี่เรายืนอยู่ภาคประชาชนก็ต้องให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้นเพื่อจะได้เกิดดุลอำนาจ รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องของการเขียนเรื่องอำนาจและผลประโยชน์นะ ไม่ต้องไปปฏิเสธเรื่องนี้เพราะฉะนั้นตัวแทนของคนที่เขาไปเขียนรัฐธรรมนูญไม่ว่าอยู่ในสปช.ก็ดีก็จะเห็นว่ามาจากหลากหลาย ทุกคนก็จะต้องไปรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแม้แต่หน่วยราชการ ตอนนี้เรายังไม่รู้ตัวแทนของ คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่ก็ไม่เป็นไรถึงแม้ไม่มีตัวแทนนักธุรกิจก็เคลื่อนไหวยกอย่างเช่น3บริษัทยักษ์ใหญ่ก็เคลื่อนไหวแล้วไปพบหัวหน้า ทหารแล้วใช่ไหม ไม่ว่าคุณเจริญใช่ไหมถ้าจำได้ CP ใช่ไหมแล้วใครคนก็ไม่รู้จำไม่ได้ นะ
ที่บอกข้อเสนอว่าจะต้องมีการเคลื่อนไหวนี่คือเคลื่อนไหวยังไงอะคะ
ก็เคลื่อนไหวก็ไปยื่นแล้วสองให้ประชาชน สนใจติดตาม อันนี้เป็นหน้าที่ของสถาบันนี้ ต้องไปทำงานกับประชาชนให้ประชาชนตามเหมือนรัฐธรรมนูญ 40
จัดเวทีหรือเงี้ยเหรอ
จากเวทีในต่างจังหวัดจากอะไรก็แล้วแต่
จะมีการ
นะรวมทั้งผ่านสื่อมวลชนด้วยคือพูดง่ายๆอย่าให้ประชาชนหลับไหล โดยไปคิดว่า ลากไปแล้วก็ถูกรัฐประหาร แต่อย่าลืมนะโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะการรัฐประหารก็เปลี่ยนรูปไป ใช่ไหมฮะเนื้อหาก็เปลี่ยนไปสภาปฏิรูปในคณะกรรมการชุดก่อนๆไม่เคยมีตอนนี้มีเราจะใช้มันยังไงอ่ะ เท่านั้นนะ นักเทคโนแครต เปลี่ยนไปบวรศักดิ์แต่ก่อนเป็นลูกเบี้ยตอนนี้จะมาเป็นหัวเรือใหญ่ ใช่ไหมฮะ มีสถาบันพระปกเกล้า สนับสนุน นั้นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแต่เราทำกันให้การเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้น การชุมนุมเนี่ย ไม่มีทางขาดไปในระบบประชาธิปไตยที่พูดผมพูดหลักวิชาการเลยนะไม่มีขาดไปหรอกแม้แต่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เช่นกรณีจีน ก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นไม่ใช่ที่ฮ่องกงเท่านั้น แม้ในเพราะฉะนั้นการชุมนุมนี้มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน และสำนึกขั้นพื้นฐานของประชาชน